สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาดูรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าคันนี้แต่งหล่อแล้วก็ราคาจับต้องง่าย ไปกันได้ทั้งครอบครัว 7 ที่นั่งกันเลย กับภายในห้องโดยสารที่แสนสะดวกสบายและออปชั่นมาครบจัดเต็มนะคะ กับคันนี้ Ford Everest 2.0 รุ่นท็อปหลังคาสลูปมาในปี 2019 นะคะ แต่งหล่อขนาดไหนดูได้เลยนะ หน้ากระจังแต่งมาให้แล้วมีไฟมาด้วยนะคะ เป็นหน้ากระจังม้ากระโดดด้วยนะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มี LED มาให้หมดแล้วนะคะ เรื่องของระบบความปลอดภัยเจ้า Ford คันนี้ไม่แพ้ใครแน่นอนนะคะ มาดูด้านข้างของเรากันบ้างล้ออัลลอยเป็นสเปคเดิมจากศูนย์นะคะ แต่ว่าคันนี้ทางร้านมาเปลี่ยนยางให้ใหม่เป็นปี 2024 แล้ว ดูสิมีแบบโป่งล้อหล่อมากๆนะคะ แล้วก็มีคิ้วกันศาสตร์มาหมดแล้ว แล้วก็ตัวรถเนี่ยคือติดสีเดิมๆเลยนะคะ มือเปิดก็มีครอบกันรอยให้หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยค่ะทุกคน เห็นไหมพอมาดูภายในห้องโดยสารเนี่ยนอกจากความใหม่ของภายในแล้วนะคะ คันนี้พอเปิดมาเนี่ยรู้สึกได้เลยในเรื่องของตัวออปชันนะคะ คือใส่มาให้แบบครบครันมากๆ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็คอนโซลไม่มีริ้วรอยนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction ให้ครบหมดแล้ว มีทั้งเรื่อง cruise control นะคะ แล้วเรื่องการออกนอกเลนอะไรพวกนี้ก็คือมาให้ครบหมดเลย รถใช้น้อยไมล์แท้เลขไมล์เพียงแค่ 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลย มีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเลยนะคะ ใครซื้อไปสบายใจได้เลย เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยก็ดูแลผ่านศูนย์ของศูนย์ฟอร์ดมาตลอดเลยนะคะ มีประวัติการเข้าศูนย์ให้ด้วยเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างใครซื้อรถไม่เป็นนะคะ ดูรถไม่เป็นไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าคันนี้นะคะ เราได้ให้เจ้าหน้าที่ของวันทูคานะคะ มาตรวจเช็ครถให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็รถคันนี้นะคะ อยู่ในสภาพเกรด A นั่นเอง ตัวถังเดิมๆสีเดิมๆจากป้ายแดงเลยนะคะ สเปคครบคัน เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังกัน ดูสีด้านหน้าตรงนี้พลาสติกก็ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมด้วยหลังคาสลูปบอกแล้วว่า Ford เนี่ยเขาจัดเต็มไม่น้อยหน้าใครนะคะ ที่สำคัญราคาเนี่ยคือคุ้มมากๆ ถ้าใครก็ตามอยากได้รถ SUV สภาพใหม่ปีใหม่นะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ต้องบอกว่าสวยมากๆ แอร์ตอนหลังนะคะ มีปรับให้หมดเลยเนาะแล้วก็ตัวเบาะตอนหลังภายในห้องโดยสารอยู่ในสภาพดี เป็นผ้ายางเข้ารูปให้หมดแล้วเนาะแล้วก็หลังคาสลูปเนี่ยเป็นแบบยาวๆมาแบบนี้เลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้ท่องเที่ยวนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเนาะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ก็จะดูแลรักษาง่ายประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ด้านท้ายมีข้อไฟด้านท้ายมาให้แล้ว แล้วก็มาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าแล้วด้วยนะคะ ซึ่งตัวโฉมเชนเนี่ยเขาจะมีระบบฝาท้ายไฟฟ้าเป็นระบบ kick sensor ให้อีกด้วยนั่นเองเนาะด้านท้ายนะคะเป็นรุ่นเดียวที่ ให้เบาะหลังปรับไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ เป็นรุ่นเดียวจริงๆ ในกลุ่มของรถ SUV ทั้งหมดนะคะ คันนี้คือคุ้มมากๆ แล้วก็ด้านหลังไม่มีริ้วรอยนะคะ ตะเข็บเดิมๆ หัวน็อตเดิม รับประกันว่าไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีพลิกคว่ำไม่เคยมีน้ำท่วมนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยกับ Ford Everest หล่อๆคันนี้แต่งมาให้รอบคันได้ยางใหม่แล้วนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด เป็นรถบ้านมือเดียว ตัวรถติดสีเดิมๆหมดเลยนะคะ คันนี้นะต้องบอกเลยว่าวันนี้มาจัดพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 828,000 บาท ราคาหายไปเกือบ 50% แล้วนะ จากตอนป้ายแดงนะคะ แล้วก็คันนี้เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ถ้าฟรีดาวน์เนี่ยจะผ่อนแค่โดยประมาณ 14,000 กว่าๆเท่านั้นค่ะ ใครสนใจสุดหล่อคันนี้ก็ทักมาสอบถามกันได้เลยเนาะซื้อสดไม่มีแวต7%นะคะ มีบริการซื้อขายออนไลน์ทั่วประเทศ อยู่ที่ไหนก็จัดไฟแนนซ์ได้ อยู่ที่ไหนก็ซื้อเงินสดได้ค่ะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ